สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาพูดกันในเรื่องใหม่นะคะ นั่นก็คือหน่วยของไฟฟ้าในบ้านเรานะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักว่าไฟฟ้าคืออะไรนะคะ ผลิตมาได้อย่างไรนะคะ อุปกรณ์อะไรที่ใช้ในการผลิต มีแหล่งพลังงานอะไรบ้างที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า วันนี้นะคะเราต้องมาทำความรู้จักกับคำว่าพลังงานนะคะ และรูปแบบพลังงาน รวมไปถึงการเปลี่ยนรูปแบบพลังงานต่างๆนะคะ เพื่อให้เรานะคะเข้าใจในเรื่องของไฟฟ้ามากขึ้น เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับความหมายของพลังงานกันก่อนนะคะ พลังงานนะคะก็เป็นปริมาณที่แสดงถึงความสามารถในการทำงานของสิ่งต่างๆ ซึ่งพลังงานนะคะก็มีหลายรูปแบบด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะว่ารูปแบบของพลังงานมีอะไรบ้าง รูปแบบพลังงานแบบแรกที่นักเรียนจะต้องรู้จักนะคะก็คือพลังงานไฟฟ้านั่นเองนะคะ พลังงานไฟฟ้านะคะเป็นพลังงานที่ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าสามารถทำงานได้ โดยการให้กระแสไฟฟ้านะคะไหลไปตามเส้นลวดในสายไฟนะคะ แล้วเข้าสู่อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ เพื่อให้อุปกรณ์ไฟฟ้านั้นสามารถทำงานได้ ต่อไปเป็นพลังงานแสง พลังงานแสงนะคะก็คือพลังงานที่ทำให้เกิดความสว่าง เมื่อมีแสงเกิดขึ้นแล้วนะคะ มนุษย์ สัตว์ หรือสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ ก็สามารถเห็นมองเห็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราได้ นอกจากนี้ยังทำให้เราเห็นแสงสีต่างๆ ของสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเราได้ด้วย ต่อมาเป็นพลังงานในรูปแบบพลังงานเสียง พลังงานในรูปแบบพลังงานเสียงนี้นะคะ ก็เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุต้นกำเนิด เมื่อวัตถุต้นกำเนิดมีการสั่นสะเทือน แรงสั่นสะเทือนนั้นก็กระทบเข้าหูหรืออวัยวะรับฟังเสียงของสิ่งมีชีวิตต่างๆ สิ่งมีชีวิตต่างๆก็จะสามารถได้ยินเสียงที่อยู่รอบๆตัวได้นะคะ จากแรงสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิด ต่อมาเป็นพลังงานความร้อนนะคะ พลังงานความร้อนก็เป็นพลังงานที่เมื่อเกิดขึ้นแล้วนะคะ ทำให้สิ่งต่างๆมีอุณหภูมิสูงขึ้น แต่อุณหภูมิจะสูงขึ้นมากหรือน้อยนะคะ ก็อยู่กับพลังงานหรือปริมาณความร้อนนะคะ ของวัตถุที่ทำให้เกิดความร้อนนั่นเอง รูปแบบพลังงานสุดท้ายนะคะ ที่นักเรียนควรจะต้องรู้จักก็คือพลังงานกล เป็นพลังงานที่ทำให้วัตถุมีการเคลื่อนที่ มักจะอยู่ในอุปกรณ์ที่มีแกนหมุนต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พัดลมที่ใบพัดนะคะสามารถหมุนได้ หรือเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะคะ ที่มีแกนหมุนนะคะ ของใบพัดเครื่องปั่น และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นตัวอย่างรูปแบบพลังงานที่นักเรียนควรจะต้องรู้จักนะคะ จากหลากหลายรูปแบบพลังงานนั่นก็คือ พลังงานไฟฟ้า พลังงานแสง พลังงานเสียง พลังงานความร้อน และพลังงานกล และเมื่อเรานะคะได้รู้จักกับรูปแบบพลังงานต่างๆกันแล้วนะคะ kru ae นะคะก็จะมาพูดกันในเรื่องต่อไปก็คือ การเปลี่ยนรูปของพลังงานนะคะ พลังงานนะคะต่างๆสามารถเปลี่ยนรูปจากพลังงานรูปหนึ่ง เป็นพลังงานอีกรูปแบบหนึ่งได้นะคะ โดยการเปลี่ยนพลังงานนะคะ ก็จะอาศัยการที่พลังงาน เหล่านั้นนะคะ ไหลเข้าไปยังอุปกรณ์ที่เป็นตัวกลางที่จะสามารถทำให้พลังงานสามารถเปลี่ยนแปลงได้นั่นเอง ต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างการเปลี่ยนรูปพลังงานกันนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะที่ kru ae จะพูดถึงก็คือ การเปลี่ยนรูปของพลังงานนะคะ ที่เป็นรูปแบบพลังงานไฟฟ้านะคะ ให้เป็นพลังงานความร้อน อุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการเปลี่ยนรูปแบบพลังงานก็คือเตารีดนั่นเองนะคะ พลังงานไฟฟ้าไหลเข้ามายังเตารีดนะคะ แล้วเตารีดนะคะก็มีคุณสมบัติในการให้ความร้อน เพราะฉะนั้นพลังงานไฟฟ้านะคะ ก็เลยสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนได้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของการเปลี่ยนรูปพลังงานแสงนะคะ ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า โดยอุปกรณ์ที่จะใช้ในการเปลี่ยนรูปพลังงานก็คือแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองนะคะ แผงโซลาร์เซลล์จะทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานแสงให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้า ต่อไปเป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานกลนะคะ โดยผ่านอุปกรณ์นะคะ ไฟฟ้าอันนี้ที่ชื่อว่าเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะคะ โดยกระแสไฟฟ้าไหลเข้ามายังอุปกรณ์เครื่องปั่นน้ำผลไม้ ซึ่งเครื่องปั่นน้ำผลไม้จะมีคุณสมบัติก็คือมีมอเตอร์ที่ทำให้ใบพัดหมุน การที่ใบพัดได้รับกระแสไฟฟ้าเข้าไปและเกิดการหมุน แสดงว่าเกิดการเปลี่ยนรูปพลังงานนะคะ ให้เป็นพลังงานกลนั่นเอง และตัวอย่างสุดท้ายนะคะของการเปลี่ยนรูปพลังงานก็คือ การเปลี่ยนจากพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ จากตัวอย่างนักเรียนจะเห็นว่าใบพัดของกังหันนะคะ มีการหมุน ซึ่งการหมุนของใบพัดนี้นะคะ เราเรียกว่าการเกิดพลังงานกล ซึ่งเมื่อใบพัดมันหมุนใช่ไหมคะ มอเตอร์นะคะที่อยู่ข้างหลังกังหันเนี่ยมันก็จะมีการเก็บกระแสไฟฟ้านะคะ แบบนี้นะคะเราก็จะเรียกว่าการเปลี่ยนพลังงานกลนะคะให้เป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเอง และจากที่ kru ae นะคะได้อธิบายไปทั้งหมดนะคะ เรานะคะก็จะมาทำแบบฝึกหัดท้ายกิจกรรมกัน โดยแบบฝึกหัดนะคะจะมีอยู่สองใบด้วยกันนะคะ ใบแรกนะคะจะเป็นการวิเคราะห์รูปแบบพลังงานนะคะ จากอุปกรณ์ต่างๆ หรือสิ่งต่างๆนะคะว่าให้พลังงานอะไรบ้างนะคะ และอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะก็เป็นใบงานนะคะที่ให้นักเรียนวิเคราะห์นะคะ การเปลี่ยนรูปแบบของพลังงานนะคะ เมื่อมีการเข้าไปในอุปกรณ์ต่างๆแล้วเนี่ยพลังงานเหล่านั้นมีการเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบอะไรได้บ้างนะคะ การเปลี่ยนแปลงรูปแบบพลังงาน kru ae บอกไปแล้วนะคะว่ามันเปลี่ยนไปตามคุณสมบัติของอุปกรณ์ชนิดนั้นๆ ก็ขอให้นักเรียนนะคะทำกิจกรรม และส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ